ข้าวต้มชามแรกที่ท่าเรือคลายความหิวโหยและอ่อนล้าจากการเดินทางไกล เตือนใจชาวจีนพ้นทะเลให้สำนึกในบุญคุณแผ่นดินสยามที่ได้ให้โอกาสพวกเขาเริ่มต้นชีวิตใหม่
พูดง่ายๆไปตายดาบหน้า ก็สร้างความหวังว่าเมื่อถึงประเทศไทยแล้วเนี่ยนะ ก็คงจะมีโอกาส ดีกว่าที่อยู่เมืองจีนเนี่ยเมื่อมาถึงเมืองไทย ทางมูลนิธิปอเต็กตึงเราก็ได้ส่งข้าวต้มไปบริการถึงท่านะฮะเขาก็รู้สึกไม่ตายแล้ว นะ มีคนมาช่วยแล้วโดยให้อาหารมื้อแรกชามแรกให้เขา ลูกจีนทุกคนเนี่ยรู้บุญรู้คุณเขาก็จะบอกกับลูกหลานถ้าวันไหนเรามีโอกาสเราควรจะ ให้ความร่วมมือ
เมล็ดพันธุ์แห่งความกตัญญูที่บ่มเพาะเอาไว้ในชามข้าวต้มอันแสนจะธรรมดาเมื่อครั้งก่อนได้เติบใหญ่กลายเป็นไม้งามแห่งความดีในสังคมไทย คู่ไปกับการเติบโตอย่างมั่นคงของมูลนิธิปอเต็กตึงซึ่งมีบทบาทสำคัญยิ่งในแวดวงสังคมสงเคราะห์การศึกษาและการสาธารณสุข
ตอนใหม่ๆเนี่ยเรียกว่าคณะเก็บศพใต้ฮ่องกง นะสมัยนั้นมีโรคระบาด แล้วก็ไม่มีใครดูแลคณะกรรมการสมัยนั้นก็ไปช่วยเก็บศพแล้วเอาไปฝังจนกระทั่งถึงปี 2480 เราถึงจะตั้งเป็นมูลนิธิปอเต็กตึงขึ้นมา ปอก็เพื่อว่าตอบแทน เต็กก็คือ คุณธรรม เสียงก็คือคุณงามความดีตึงก็คือสถานที่เพราะฉะนั้นสี่ตัวอักษรรวมกันเข้าก็ความหมายสั้นๆก็แปลว่า ตอบแทนบุญคุณด้วย คุณงามความดี
มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติและโรงพยาบาลหัวเฉียวคือตัวอย่างของดอกผลจากความทุ่มเทของชาวปอเต็กตึงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยอุดมการณ์ตั้งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิต สร้างวิชาความรู้เพื่อหาเลี้ยงชีพ และเป็นที่พักพิงยามทุกข์ร้อนโดยปราศจากเงื่อนไขด้านชนชั้นวรรณะเชื้อชาติหรือศาสนา
เนื่องจากผมเกิดในเมืองไทยเนี่ยนะผมก็รู้สึกว่าผมเป็นคนไทยแล้วผมก็มีความรู้สึกว่าผมภูมิใจ แล้วผมก็ต้องเป็นพลเมืองดี นะฮะ ต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในภายใต้กฎหมาย ต้องเสียภาษีให้ถูกต้อง คนที่ด้อยโอกาสมา เราก็ควรจะแบ่งปัน สังคมอยู่ได้ในโลกนี้ก็เรื่องของการแบ่งปัน คนมีก็ควรจะแบ่งให้คนที่ด้อยกว่าเราเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าเป็นหน้าที่ ของคนไทยทุกคนที่จะต้อง ถือปฏิบัติ
ไทยจีนมิใช่อื่นไกล จากมูลนิธิที่ก่อตั้งโดยกลุ่มพ่อค้าชาวจีน สู่องค์กรใหญ่เป็นที่พึ่งพิงแก่ผู้ยากไร้และตกทุกข์ได้ยาก ซึ่งยังรอรับความช่วยเหลืออยู่ทั่วทุกภูมิภาค โดยความหวังว่าต้นกล้าแห่งความดีจะถูกส่งต่อสู่ทุกอนูของสังคม สู่ลูกหลานรุ่นต่อไปได้ยึดถือปฏิบัติเพื่อประเทศไทยของเรา
เราอยู่ในประเทศไทยเราเป็นคนไทยเหมือนกัน แล้วจะอยู่โดดเดี่ยวคนเดียวไม่ได้ ฟังของสังคมอยู่ไม่ได้แล้วเราจะอยู่ได้ไหม ผมถามตัวเองเสมอทุกวันเนี่ยเอ๊ะ แล้วเราดีอยู่คนเดียวมีความสุขคนเดียวแล้วคนมีแต่ทุกข์เนี่ย เรามองหน้าเขาได้ไหม ทำประโยชน์ต้องเห็นกับประเทศชาติ อย่าไปคิดว่า ถ้าเผื่อผมไม่ได้อะไรผมก็จะไม่ทำ